กลางอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลายนะคะดิฉันอยากจะบอกว่าความกลัวเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะคะ ไม่ว่าดิฉันจะใช้คำไหนนะคะดิฉันอยากจะให้คุณเนี่ย รู้จักสภาวะ มาเรียน กับดิฉันนะคะดิฉันจะพาให้คุณเนี่ย ทัวร์ข้างในใจโลกของใจข้างในแล้วก็มารู้จักสภาวะการทำงานเนี่ยนะคะของจิตใจฉะนั้นที่จุดกอไก่ไม่ว่าจะใช้คำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่ากันดิฉันอยากจะให้คุณรู้ว่าคือสภาวะจิตใจที่มันกระเพื่อมเช่นนี้ กระเพื่อม นะคะ ควบคุมไม่ได้ lose control และในวันนี้ดิฉันจะพาคุณไปจุดขอไข่ ขอไข่ก็คือจุดหายกลุ้มใจหายเครียดนะคะพวกความสงบสุขมั่นใจในตัวเองไม่ทุกข์นะคะโล่งโปร่งเบาสบาย ไม่ว่าคำอะไรก็ตามดิฉันจะหมายถึงนะคะสภาวะนี้ นะคะสภาวะนี้ที่มัน เนี่ย โอเคนะคะนี่คือสภาวะกอไก่ เครียดวิตกกังวลกลุ้มใช่ไหมนี่คือสภาวะขอไข่นิ่ง นิ่ง นะคะ ทำอย่างไรคุณจะต้องกินยาแก้ทุกข์เดี๋ยวดิฉันให้ดู พระพุทธเจ้าที่จริงท่านให้ยาแก้ทุกข์แก่เรามาแล้วนะคะยาแก้ทุกข์ขนาดนี้เรียกว่าสติปัฏฐานสี่หรือวิปัสสนา หลายคนที่ไม่ชินกับคำเหล่านี้เนี่ยโอ้โหฟังแล้ววิปัสสนาไม่ใช่เรื่องของพระเหรอนี่ฉันยังเป็นฉันยังไม่อยากนั่นยังไม่อยากแก่ไม่เข้าวัดอะไรต่ออะไร ที่จริงแล้ว คำพวกนี้เนี่ย นะคะถ้าแปลลงไปแล้วความหมายมันกลางๆมาก แล้วคนในโลกนี้น้อยคนมากที่รู้ว่าคำพระเหล่านี้ที่จริงแล้วเป็นยาแก้ทุกข์เป็น medication นะคะฉะนั้นเดี๋ยวดิฉันจะแปลให้คุณเนี่ยเพื่อที่จะเข้าใจง่ายๆนะคะคำว่าสติดิฉันจะแปลว่าตัวใจ นะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะใน2วันนี้ดิฉันจะไม่พูดอะไรที่คุณเข้าใจไม่ได้ ทุกสิ่งที่ดิฉันพูดดิฉันจะพยายามโยงเข้าหาตัวคุณนะคะอย่างคำว่าสติเนี่ยคนไทยเนี่ยนะโดยเฉลี่ยวันหนึ่งพูดเนี่ยนะ70ล้านครั้ง เธอสติสตังหายไปไหนไม่มีสติเลยดูซิทำอะไรซุ่มซ่ามสติไปไหนอะไรอย่างเงี้ยสติสติอยู่เรื่อยเลยยิ่งเข้าวัดโอ้โหสติถูกใช้เนี่ยหลายครั้งมากต่อวันนะคะสติตัวนี้คืออะไร นี่เป็นคำที่เข้าใจยากที่สุดถ้าเข้าใจง่ายเนี่ยนะปัญหาชาวโลกจะไม่เป็นอย่างนี้หรอกนะคะฉะนั้นดิฉันก็เลยมาแปลงสติตัวนี้แปลว่าตัวใจ นะคะตัวใจอ่ะคุณดูนะคะเรามีตัวกายหล่อๆสวยๆนะคะและเราก็มีตัวใจสีแดง สีแดงตรงนี้นะคะคือตัวใจตัวกายและเราก็มีตัวใจแทนที่จะเรียกว่าจิตใจใจเฉยๆดิฉันก็ใส่ตัวเข้าไปคุณไม่ต้องเขินนะคะดิฉันจะต้องสร้างศัพท์ใหม่ขึ้นมาแล้วขอให้ใช้เลยเพราะศัพท์ใหม่เหล่านี้จะช่วยคุณเข้าใจการทำงานของจิตใจคุณจะได้ไม่กลุ้มต่อไปนะคะฉะนั้นสติคือตัวใจฐานคือบ้านสติปัฏฐานคือการเอาสติมาตรึงไว้ที่ฐานทั้งสี่ พูดภาษาของดิฉันก็คือพาตัวใจกลับบ้านสี่หลัง นะคะฉะนั้นสติปัฏฐานสี่วิปัสสนาพาตัวใจกลับบ้านสี่หลังคือยาแก้ทุกข์ ที่ถ้าคุณกินเข้าไปแล้วนะคะคุณจะสามารถหายกลุ้มใจได้ นะคะแต่ว่าคนที่จะกินยาขนาดนี้คุณดูนะอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยที่เป็นทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้คุณดูออกไหมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ข้อมือไม่ได้อยู่ที่ในมืออยู่ที่ข้อศอกอยู่ที่หัวเข่าไม่ใช่ มันอยู่ที่จิตใจของเราจิตใจของเราเนี่ยจิตใจของเราที่มันอย่างเงี้ย ฉะนั้นคนที่จะกินยาคือตัวใจของคุณไม่ใช่ตัวกายไม่ใช่กินที่ลิ้นตัวใจตัวนี้จะต้องกินฉะนั้นถ้าคุณไม่รู้ว่าตัวใจคืออะไรหน้าตาอย่างไรคุณก็กินยาขนาดนี้ไม่ได้ถ้าคุณกินยาขนาดนี้ไม่ได้คุณก็ทุกข์ต่อไป จนวันตาย ตายเสร็จแล้วก็กลับมาเนี่ยมุดกลับมาทุกข์ต่ออย่างที่คุณเนี่ยคุณเคยมานั่งตรงนี้แล้วใช่ไหมแล้วคุณก็ยังไม่ได้เนี่ยกินยาตรงนี้แล้วคุณก็มุดกลับมาทุกข์ต่อใช่ไหมแล้วคุณจะต้องมุดกลับมาทุกข์ต่ออย่างเงี้ยจนกระทั่งคุณมาเจอยาแก้ทุกข์อันนี้จึงจะหายทุกข์หายกลุ้มใจได้ เข้าใจนะคะฉะนั้นนี่คือโครงสร้างใหญ่ๆตอนนี้เรากลุ้มใจวิตกกังวลฉันไม่อยากทุกข์ต่อไปแล้วพอแล้ว ฉะนั้นฉันอยากจะหายทุกข์วันนี้ฉันจะมาเรียนรู้ทักษะ skill วันนี้ฉันจะมาเรียนรู้ทักษะการกินยาแก้ทุกข์ขนาดนี้ พร้อมที่จะกินแล้วยังคะ พร้อมนะคะทุกข์พอแล้วนะมากินยาให้มันหายทุกข์ดีกว่า